ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຈະຢູ່ກັບຄວາຍ ໝາກເຫັບກຳລັງຕົກ ໝາກເຫັບກຳລັງຕົກດິນ ວ່າໄງ. ໂອ້ ໝາກເຫັບແຕ່ລະລູກໂຄດໃຫຍ່ ເປັນຕາຢ້ານແຮງ. ວ້າຍ ວ້າຍ ຜູ້ຄວາຍກໍຢ້ານແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໝາກເຫັບຕົກຫຼາຍແຮງ ຫຼາຍຢູ່ທາງ ໄວ້ຖຽງນາຢູ່ ໂອ້ ໝາກເຫັບ. ໂອ້ ເຮີ້ຍ ໂອ້ ຈ່ອຍຊິໄປໃສລະທາງນີ້? ໝາກເຫັບຄືຕົກຫຼາຍແຮງເລີຍ ເບິ່ງ ຕອນນີ້ຈ່ອຍ ໂອ້ ຢ້ານນີ້ ຢ້ານນີ້ ເບິ່ງແນ່ ໂອ້ ເຊົາ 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 ຢ່າເຊົາ. ໂອ້ ໝາກເຫັບ. ເຊົາ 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 ເຊົາ. ສັ່ນເລີຍທຸກຄົນ ເປັນຕາຢ້ານເນາະ. ເຊົາ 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 ຢ່າເຊົາ. ໂອ້ຍ ເປັນຕາຢ້ານແຮງ. ຕາຢ້ານ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ເປັນຕາຢ້ານ ຮູ້ໄໝ? ໂອ້ ໂຄດໃຫຍ່ໄໝ? ທຸກຄົນ ລູກໃຫຍ່ເລີຍ ເປັນຕາຢ້ານແຮງ ຮູ້ໄໝ? ໂອ້ຍ ກ້ອງຈ່ອຍສັ່ນເລີຍ ຈ່ອຍຢ້ານ ຢ້ານ. ເປັນຕາຢ້ານບໍ່ທຸກຄົນ ແບບນີ້ອະ? ໂອ້ ເບິ່ງມັນຕົກມາແຕ່ບົນຟ້າ. ເບິ່ງໝາກເຫັບຕົກມາແຕ່ລະລູກ ໂອ້ ເປັນຕາຢ້ານ. ຕອນນີ້ຈ່ອຍກໍຢູ່ນາເດີ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເຮືອນເລີຍ ຈ່ອຍຢູ່ນຳຄວາຍ ທຸກຄົນ. ເບິ່ງລູກເຫັບ ໂອ້ໂຫ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ ແຕ່ວ່າກໍເປັນຕາຢ້ານແຮງເລີຍ ແຕ່ລະລູກໂຄດໃຫຍ່ເລີຍ. ມັນຄືດອກໄມ້ວະ ມັນລະຄືດອກໄມ້ ແຕ່ວ່າກໍເປັນຕາຢ້ານນະ. ໂອ້ໂຫ ເນາະ ເບິ່ງທຸກຄົນ.
ควายก็ย้านแฮงเลย เพราะว่าจ่อยก็บ่ค่อยเห็นดอกหมากเห็บตกใหญ่ปานนี้ เนี่ย ย้าน กลางนา กลางนาขาวหมดเลย โอ้ย หมู หมูน้อยก็บ่มาเถียงนาเนาะ โอ้โห เบิ่งนะ ย้านเด้ เป็นตาย้านแฮงเลยทุกคน เบิ่งหมากเห็บแต่ละลูก โอ้โห โคตรลูกเยอะเลย ย้าน ตอนนี้อยู่นำแตควายเด้ บ่ไปไส เบิ่ง เบิ่งทางนี้ โอ้ โคตรลูกใหญ่เลย หมากเห็บแต่ละลูก เป็นตาย้านแฮง หมากเห็บแต่ละลูกโคตรใหญ่เลยว่ะ โอ้ย เป็นตาย้าน จ่อยสิไปเถียงนา จ่อยก็บ่กล้าสิไป แต่เถียงนาอยู่พุ้น สิแล่นไป เดี๋ยวหมากเห็บก็สิตกใส่ เจ็บละ เถียงนาอยู่พุ้นเด้ จ่อยมามัดตรงวัวตะควายแล้วก็เລີยว่ากำลังมัดตรงวัวตะควายแล้ว พอแต่มัดตรงวัวตะควายแล้ว หมากเห็บก็ตกเลย เบิ่ง บ่ทันสิไปเถียงนาเลย เบิ่งไง โอ้ อันนั้นโคตรใหญ่เลย เบิ่งหมากเห็บแต่ละลูกโคตรใหญ่เลย จ่อยก็สิสั่นๆ เด้อกล้อง เพราะว่าจ่อยย้านเด้ กล้องโทรศัพท์จ่อยก็สิสั่นทุกคน เพราะว่าจ่อยย้าน อยู่เถียงนาผู้เดียวแน่ บ่มีหมู่ก็เลยมาอยู่กับควายเลย เพราะว่ามามัดกับควายแล้วหมากเห็บก็ตก ก็เลยบ่ได้ไปเถียงนาซ้ำ โอ้ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่เด้อทุกคน มื้อนี้จ่อยก็สิได้ขอจบส่ำนี้แหละ เพราะว่าจ่อยก็ขี้ย้านแฮง ย้านหมากเห็บนี่ล่ะ บ๊ายบาย